อันนี้เราเตรียมไว้ให้คนขับรถนะครับ ซึ่งเดินทางไกลระหว่างทาง snack ระหว่างทางอร่อยครับ อร่อย อร่อยครับ อร่อย นะครับอ่ะลูกพี่อยู่นี่นะถ้าลูกพี่ผมกินเสร็จแล้วฝากเก็บขันเมื่อคืนด้วยนะเต้ย ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับพี่ขับไปนี่คือคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เชื่อผมรถไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือแต่งมาครบ roll bar นะครับ หลังโครงหลังคานะครับ ผมล้อคิ้วใส่มาครบแล้ว ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เรียบร้อยสวยงามมาก วันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณลูกค้านะครับ อยู่ไกลถึงนครพนมก็เชื่อมั่นในเรานะครับ แล้วก็รถของท่านกำลังเดินทางไปนะครับที่นครพนมนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะครับ แล้วก็วันนี้ถ้าแนะนำเพื่อนมาซื้อกับเราสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ เราจะมี Member Get by Red นะครับ ก็คือท่านเพียงแนะนำคนมาซื้อรถกับเรา เราจ่ายค่างวดให้ท่านฟรีอีกหนึ่งงวดด้วยนะ ขอบคุณลูกค้านะครับที่เชื่อมั่นในเรา เราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำสินค้าออกมาทำรถออกมาให้ลูกค้าได้เกินความคาดหวัง วันนี้นะครับคันนี้กำลังจะไปนครพนมฟอร์ดคันนี้กำลังจะไปนครพนม สิ่งที่เราทำมาแล้วเกิดความเชื่อมั่นคือลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะครับดูออนไลน์ แล้วก็นี่ฮะวิดีโอคอลคุยกับเซลล์แบบนี้ นะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยฝากเซ็นที่นครพนมนะครับคุณพี่เป็นทหารด้วยนะครับคุณพี่เป็นทหารด้วยแล้วก็ฝากเซ็นที่นครพนมนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโอนจองดาวมา 200,000 เรามาดูกันว่ารถคันนี้ก่อนที่จะไปส่งพี่เขาเนี่ยจะทำให้คุณพี่เขาเกินความคาดหมายไหมว่าดีเกินความหมายแน่นอนรถฟอร์ดคันนี้เป็นหน้าใหม่แล้ว ก็ต้องบอกว่าเป็นโฉมปัจจุบันก่อนตัวที่ตัว Raptor ที่ตัวใหม่ที่กำลังออกมาเนี่ยตอนนี้ตัวนั้นยังไม่ได้วางจำหน่ายนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าใหม่สีเนี่ยนะครับเดิมทุกชิ้นเลยนะครับมีคิ้วมีล้อมีบันไดภายในเนี่ยได้เห็นเลยว่าภายในเนี่ยผมบอกว่ารับรถเนี่ยเกินความคาดหมายจริงๆคือสะอาดเรียบมากน้องๆป้ายแดง แต่ราคานี่แบบถูกกว่าป้ายแดงนะครับมี 400,000 นะครับมี roll bar หลังให้ด้วยนะครับคันนี้เนี่ยนะครับมี roll bar หลังยางเป็นยังไงครับซื้อไปแล้วเขาจะต้องเปลี่ยนไหมดูยางดูอะไรกันเราอันนี้ไปไกลครับขออนุญาตให้ดูยางนะครับดอกเต็มปีได้เนี่ยฮะภายในผมดูให้นิดนึงรถลูกค้าไปไกลโอเคเปิดนะครับฟอร์ดนี้ต้องบอกว่าลูกเล่นเยอะมากนะครับรถคันนี้ใช้งานไป 70,000 ฟโลนะครับ 70,000 ฟโลกับสภาพที่กริปขนาดนี้ผมว่าโอเคนะครับคือคำว่าโอเคของผมนี่คือแน่นอนนะครับสวยไม่ได้ดูรถโอนมัดจำจองมา 200,000 ครับบอกว่าเชื่อมั่นเพราะว่าเห็นเราขายออนไลน์ตลอดแล้วก็เรื่องคุณภาพเราเข้มนะครับแล้ววันนี้กำลังจะไปส่งนครพนมด้วยรถสไลด์เราเองนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะขึ้นไปแล้วพอเลิกลูกค้าจะต้องได้รถเย็นนี้อยากใช้รถแล้วลูกค้าบอกนะครับก็เชิญครับเดี๋ยวเราดูกันว่าเราส่งจริงเราส่งตรงเวลาได้ไหมทำไมเราส่งได้ตลอดแล้วลูกค้า happy ได้สินค้าที่พร้อมนะครับคือหนึ่งเรามีสไลด์ออนเนี่ยเป็นของเราเองนะครับตอนนี้มีอยู่2และไม่พอกำลังจะต่อเพิ่มอีก1เอาไว้3เนี่ยฮะสไลด์ออนเราพร้อม คันนี้ก็จะเดินทางไปต้องบอกว่าเดินทางไปนครพนม ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับที่เชื่อมั่นในเราขอบคุณอีกครั้งนะครับ เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังทุกๆท่านที่ซื้อรถกับเรานะครับกับรถคันนี้นะครับซื้อทางออนไลน์ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคัน ซึ่งปกติเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เราซื้อทางออนไลน์แทบจะทั้งหมดอยู่แล้วนะครับลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเดินทางมาดูรถนะครับวิดีโอคอลคุยกับเซลล์ขอดูรถทั้งหมด เราการันตีให้ชัดเจนนะครับรถเราการันตีให้ชัดเจนนะครับว่าต้องไม่มีชนรถสภาพรายงานตรงนะครับผมบอกเซลล์แล้วว่าวันนี้รถ used มีตำหนิตรงไหนบอกลูกค้าเข้าไปตรงๆ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็น used คุณไม่ต้องบอกว่าโอ้มันกิ๊บอย่างเช่นเมื่อกี้อาจจะกระเทาะตรงนี้มีพี่ตรงนี้มีนิดเดียวนะสะเก็ดเนี่ยฮะพี่ตรงเนี้ยก็เซลล์ผมก็บอกไปนะฮะตรงนี้มีนิดเดียวเล็กๆเนี้ยเรารายงานตรงเลยครับแล้วลูกค้าเชื่อมั่นคือพอเราขาย used เนี่ยผมจะ train เซลล์ผมตลอดว่าให้เราพูดความจริงแล้วพูดตรงนะครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณลูกค้านะครับอยู่ไกลถึงนครพนมก็เชื่อมั่นในเรานะครับแล้วก็รถของท่านกำลังเดินทางไปนะครับที่นครพนมนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้รถนะครับแล้วก็วันนี้ถ้าแนะนำเพื่อนมาซื้อกับเราสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับเราจะมี Member Get นะครับ by Get นะครับก็คือท่านเพียงแนะนำคนมาซื้อรถกับเรา เราจ่ายค่างวดให้ท่านฟรีอีกหนึ่งงวดด้วยนะขอบคุณลูกค้านะครับที่เชื่อมั่นในเรา เราจะมุ่งมั่นตั้งใจทำสินค้าออกมาทำรถออกมาให้ลูกค้าได้เกินความคาดหวังนะครับคันนี้ยินดีกับลูกค้าและขอบคุณอีกครั้งนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้ววันเย็นนี้นะครับต้องบอกว่าสวยจริงๆครับพี่ขับไปนี่คือคันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว เชื่อผมรถไม่ต้องทำอะไรแล้ว คือแต่งมาครบ roll bar นะครับหลังนะครับ โครงหลังคานะครับผมล้อคิ้วใส่มาครบแล้ว ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เรียบร้อยสวยงามมาก ยินดีด้วยครับ คุณได้รถดีครับผมสวัสดีครับ